โบนัสชนะครั้งแรก นี่คือโบนัสชนะครั้งแรกที่ยังไม่ได้รับนะครับผม โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax แล้ววันนี้เรามาอยู่เกม Realm of valor หรือว่า ROV นั่นเองนะครับ เกมที่แล้วอะผมได้เต็ม 4 ดาวเลยนะ แต่ผมลืมนะ ผมเลยไม่ได้เล่นอย่างเต็มที่ตั้งใจเล่นอย่างเต็มที่นะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยแพ้เกมนี้จะมาเอาคืน จะมาเอาดาวคืน ตอนนี้เรามีอยู่ 3 ดาว เราเป็นโก 2 3 ดาวนะถ้าเราชนะเกมนี้ก็ขึ้นไปแค่ 4 ดาวเหมือนเดิม ก็คือแบบชนะเกมนี้ได้มันก็ไม่ภูมิใจว่าไหมก็เราแบบเรา 4 ดาวแล้วอ่ะ คือมันแพ้แล้วให้เรามาเล่นใหม่นะครับผมแล้วเราชนะเกมนี้ได้มันแบบไม่ได้ดีใจอะไรนะฮะแต่ว่าการที่เราได้ดาวกลับคืนมามันก็เราต้องพยายามทำให้เรากลับสู่จุดเดิมอ่ะนะฮะเพราะตอนนี้เราเสียมันไปเราต้องเอามันคืนมา โอเค go
Can you handle?
ฮีโร่ทีมกู แค่นี้ก็เพียงพอแล้วแหละ โอ้โห ทีมเขานี่ยังดีที่เขามีกิลด้านะ แต่ว่าไม่ขนามือเราหรอกนะฮะ เอาละท่านผู้ชม ผมกลัวว่าเสียงมันจะไม่ balance นะบางที ฮัลโหล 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 โอเค เอาละฮะ ก็ต้องมีการตั้งใจกันหน่อยหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ โอเค โอเค ฝั่งตรงข้ามไม่เท่าไหร่นะผมว่า เกมนี้เนี่ย เราน่าจะชนะครับ ผมเห็นท่าทีชัยชนะของเราแล้วแหละ เนี่ย ผมเห็นเนี่ยไอตัวเนี้ยไอผมสีชมพูเนี่ยเป็นโล่แบบโล่กากๆอยู่เลยนะ แสดงว่ามันเซตมาให้เราชนะแต่เกมนี้เราถูกเซตมาให้เราชนะ เชื่อไหม คอยดูเลย มันสามารถดูได้ว่าเกมไหนถูกเซตมาให้แพ้ เกมไหนถูกเซตมาให้ชนะ นะครับผม เกมที่สูกทุยสูกด้วย เกม <laughs> เซตสูกเซตถูกเท็จโอเค เกมที่ถูกเซตมาให้ชนะนะครับ ก็เราสามารถสังเกตได้นะฮะแต่เราสามารถจะฝืนให้มันชนะได้เหมือนกัน ในเกมที่ถูกเซตให้แพ้นะแต่ก็จะมีตัวถ่วงหน่อยนึง เราก็ต้องตามประคับประคองเขาไม่ให้เขาตายอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งเกมนี้ไอ้ผมสีชมพูนี่ก็ถูกเซตมานะเลเวลสูงยศสูงก็จริง โล่สูงก็จริง แต่ว่ามันประสบการณ์ในการเล่นตัวนั้นมันน้อย มันเป็นโล่หนังหมาอยู่ ซึ่งเกมนี้เราสามารถที่จะจัดการเขาได้ง่าย ๆ อะไรประมาณนี้ โดนกูไป ตีไปทีนึงแล้วก็ skill โอเค โอ้โหโอ้โหดูมันทำ เจ็บแสบไหมล่ะมึง เล่นกับกูอย่างนี้ใช่ป่ะ เอาแซ่ เอากันให้ตายไปข้างหนึ่งอ่ะมา มา ข้ามมา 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 ข้ามมาเซ่ข้ามมาเซ่ ข้ามมาเซ่ ฮะเอายังไงฮะฮะหืม อย่า เข้าใจไหมอย่า มาทำอย่างนี้กับพี่ไอ้น้อง โอเค เฮ้ยทีมเราเอาแล้วว่ะเฮ้ยเราไม่ยอมเราใส่เลย First blood ครับผมนะฮะ โอ้โหมันแน่นอนจริงๆเกมนี้ เอ้า เพื่อนเราก็ไปโดนเขาอีก โชคดีที่ Butterfly มันฟาร์มอยู่ในป่าพอดีเป็นความโชคดีของ Butterfly ที่ได้ kill ฟรี นะครับผมเลนล่างปกติก็ต้องมา2คนนะ แต่เกมนี้แปลกมาแค่คนเดียวนะฮะมันก็เลย เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซึ่งมันก็ไม่น่ายินดีนัก แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็แลกกัน kill ไป1-1นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ มันก็ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะมันไประดับ2ไม่ได้มันน้อย ปังเปิดงานก่อนเลยกูวิ่งหนีด้วย เอาไง เอาไง เอาไงเอาไงล่ะ โอ้โหผมมานี่ได้ไงอ่ะ โอ้โห ถอยได้โอ้โห ใจเย็นได้ไหม ค่อยๆคุยกันก่อนได้ไหม โอ้โหกูตาย จบเลย เชี่ยไอ้แวนเฮลซิงนี่โล่ทองนะ อย่าไม่ธรรมดานะ มันต้องแบบว่าคุยกับเพื่อนในทีมแน่นอนไอ้พวกเนี้ย เจรจากันดีสื่อสารกันรู้เรื่อง แต่เรากลับ หนังหมาอย่างนี้ เลือดมันไม่มีมันก็พังป้อมเราได้นะเพราะคลิปชนอยู่ก็ตีฟรีๆจนแตกได้เลย damage เป็น damage ที่แรงที่สุดแล้วสำหรับฮีโร่ ไอตัวนั้นอะ มันชื่ออะไร Butterfly นะครับ เกมนี้จะพลิกสถานการณ์ไปทางไหนนะฮะเกมนี้ทีมมันถูกเซตให้แพ้นะ ไม่รู้ว่าทีมเราจะชนะหรือเปล่า นะครับ ดูแล้ว นะตายไปแล้วเห็นไหมไอ้ผมสีชมพูนี่คือมันไม่มีประสบการณ์ ทีมมันก็ช่วยประคับประคองนะดูดิเนี่ยไอ้สองตัวนี้มาช่วยประคับประคอง ให้ทีมนี้ได้อยู่รอด ตอนนี้ทีมเราก็โดนนำไป2ตัวนะครับ3-5 ตอนนี้ ก็เป็นเรื่องยากอยู่นะที่เราจะ ชนะได้ มันก็ไม่ง่ายแต่ ดูๆแล้วเราก็ได้เปรียบกับเกมนี้ โอเค มาแล้วมันกลับมาล่างแล้วเว้ย มันดูตลอดเลยว่าเลนไหนดันเลนไหนไม่ดันนะฮะมันดูตลอดเลยมันเช็คเรื่อยๆเหมือนผมจะโดน แต่ผมไม่โดน พอผมวิ่งเร็วผมก็เลยหนีได้สบายใจ
An enemy has been defeated.
เอาละตรงกลางก็แจกอีกแล้วครับไอ้ผมสีชมพูนี่ตายไป2แล้วนะฮะ โล่สีน้ำตาลเนี่ยอย่างที่ผมบอกไงเห็นไหม เราดูได้ง่ายๆเลย แต่ทีมมันอาจจะฝืนได้นะเพราะว่ามันมี ไอตัวโล่ทองอยู่คนหนึ่งคือแวนเฮลซิงนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
นั่นแหละมา ดันลึกครับดันลึกถ้ามันมาตอนนี้เราสามารถคิวได้ฟรีๆเลยนะ เราสามารถฆ่าได้ฟรีๆเนี่ยเห็นไหม ปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปิ้วอย่างเงี้ยเอาไม่ตายอีก
Your team has destroyed a tower.
เลือดเหลือหนึ่งแต่เลือดไปแต่รอดไปได้นะครับเมื่อกี้ ข้างบนนี่น่าจะต้องการให้เราไปช่วยนะ ไปบนนี่ได้ kill ชัวร์นะ อันนี้คือ sure of kill เลยเพราะว่าข้างบนเลือดเหลือน้อยมากนะครับผมอันนี้คือการ kill ฟรีที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนัก
Defeated an enemy.
เราก็แค่ ตีไปคนละที โอ้มัน stun ผมแทนที่จะ stun ตัวที่อยู่ใกล้นะครับก็เป็นทางเลือกที่ดีที่ไม่ให้ผม kill เดี๋ยวผมจะเกิดแล้วก็โหดจนเกินไป ตัวเรื่องตัวละครเดียวกันมันเสียศักดิ์ศรีนะที่ ตัวเดียวกันฝ่ายตรงข้ามโหดกว่าได้ไงว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีมา โอเคฮะเราก็ต้องตามวิ่งดักวิ่งอันนี้ไป เย็นสุขุมเข้าไว้
Ally has been defeated.
เอ้าเช็ดมาไม่ทันงานเลิกไปก่อนเราเพิ่งมา
An enemy has been defeated.
โอ้เช็ด โอ้ my god
Your team has destroyed a tower.
เรารอ standby อยู่นะนายเฮ้ยแต่ผมสาด skill ใส่นั่นไม่เข้าเลยสาดไม่เข้าจริงๆ ต้องมีไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีตัวนี้กับตัวนี้ซึ่งเก็บเงินอีกบานเลย ตอนนี้เพิ่งมีเงิน300โอ้ตายละ 2,000 กับ 1,100 นะ ต้องเก็บเงินเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยการคิวก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า มันค่อนข้างที่จะโอเค เฮ้ย เห็นอยู่แวบแวบอ่ะเฮ้ยเถอะ เห็นอยู่แวบแวบเข้าใจไหมฮึ เอ้าเช็ด
Enemy has been defeated.
จัดไปแล้วนะครับตอนนี้เราสุมหัวกันอยู่ข้างบนซะส่วนใหญ่นะจะมีตัวหนึ่งที่แบบ ทีมเราไม่ค่อยรวมกันนะ ก็ดีมันเป็นหน้าที่ตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นพวกหน้าที่ตุ๋ย ได้เลยถ้าต้องการก็จัดให้ ต้องการก็จัดให้จัดได้จัดไป อะไรอย่างนี้นะครับผมตันไปก่อนนะครับอันตรายมากอย่างนี้ เข้าแบบนี้คืออันตรายมาก อันตรายมากไหมล่ะมึง
An enemy has been defeated.
เอ้ยเชี่ย ใจเย็นเพื่อนฝูงดีมากทำดี วิ่งก่อนเพื่อนฝูง โอ้โหโดนสตันบ้าเอ้ย โดนกูเอาสิ
Enemy.
เชี่ยโอ้โหโดน
Ally has
น่าจะเดินลงล่างนะเมื่อกี้เราเดินตรงเพราะว่าคิดว่ามันจะ ไอเนี่ย ดักทางผิดดักทางผิด
Enemy double tap.
ข้างล่างว่าไง
Your team has destroyed a tower.
เดินมาหาผม <laughs> นี่กูเดินไปหามันมันก็เลยตายใช่ไหมไอเนี่ย แน่เลยต้องเป็นกูแน่เลยที่วิ่งไปหาเขาแล้วพาเขาตาย กูพาลูกเขาตายเลยเนี่ยโอ้ my god โอ้ my เก็บเงินอีก800นะครับจะได้ไอเทมที่สามารถทำให้ skill เรานี่แรงมากมันเป็นเจาะเกาะเวทนะไม่ใช่เจาะเกาะปกติมันเป็นเจาะเกาะเวทที่ แม่ผมบอกเลยว่าถ้าได้มันมามัน เป็นอะไรที่ cool สุดๆ
An enemy has been defeated.
super cool เอาหอได้ kill แล้วครับผมชัวร์
You have
และสำหรับตัวนี้ต้องวิ่งแซงไปนิดนึงนะเผื่อว่าจะมีสถานการณ์แบบ ไม่พึงประสงค์บัตเตอร์ไฟกันเหรอ
Enemy has been defeated.
เอาไม่ก็ทำไมต้อง stun โดนกูด้วยอ่ะไม่ยุติธรรม นี่ไง แจ๋วครับผม ตอนนี้บาแลกได้แล้วนะฮะเราน่าจะเข้าบ้านแม่เลยอ่ะ ตีบ้านแม่เลยนะครับ เอ้ยมันทำอย่างนี้ได้ไงแวนเฮลซิงอ่ะ โอ้ย มันจำเป็นต้องทำนะ เอาจริงๆโอ้โหกูโดน ปิ้ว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 เย่ อ่ะฮะ ถอยกันหมดเลยทีมกูปิ้วเย่อ่ะฮะ โอ้โหใจเย็นใจเย็นเพื่อนฝูง บัตเตอร์ไฟล่าแล้วว่ะไอ้เชี่ยแยกไปคนละทางเพื่อนโอ้โห บัตเตอร์ไฟไล่ล่าเลยนะ
An ally
ดีละดีละที่มันรอดได้ นะ
Enemy double tap.
รอให้มันได้นิดเดียวแต่มันก็โอเคนะที่มันรอดได้อย่างงี้
Your tower has been destroyed.
โหบ้านมันเกือบแตกอะอีกนิดเดียวเองนะครับเกมนี้ก็ โอ้โหถือว่าใช้ได้นะ เรานี่ซัดไปหลายตัวเลย ถือว่าดีมากนะครับถือว่าโอเค เดี๋ยวรอเกิดก่อนเดี๋ยวไปอีกรอบ ตอนนี้ขาดเงินอยู่ประมาณ กี่บาท 800 นะครับไอ้นี่ได้มาแล้วไอ้จอเกาะนี่ได้มาแล้วขาดไอ้ตัวนี้นะฮะ ซึ่งเงินก็ได้มาแล้วขาด300ออกอันนี้แล้วก็ออกไอ้นี่ต่อ ซึ่งมันแพงเหมือนกันนะไอ้คาถานั้นไม่ใช่ว่าราคาถูกๆผมบอกเลย ผมมีจอเกาะเวทแล้วดูดิแรงปะแรงนะฮะแรงบอกเลยแรงแรงจริง แรงดีไม่มีตกแรงดีไม่มีตกน้อง
An ally has been defeated.
เอาละตอนนี้ cooldown ครบทุก skill แล้วสามารถฆ่า Butterfly ได้เลยนะเอาจริงๆแค่เนี้ย เฮ้ย เกือบแล้วเกือบปล่อย ulti แล้ว shutdown เข้าไปทีหนึ่งนะฮะ เฮ้ย มันจะมาทำอย่างนั้นกับเราไม่ได้นะไอ้กระจอกนี่บอกตรงๆว่าผมสามารถ kill มันได้ฟรีๆโอ้โหหนีชิบหายเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหสะเก็ดแบบ ไม่น่าจะเจออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแค่สะเก็ดอะที่แบบ เราไม่ควรโดนอะ เอาเซ่ ตายแวนเฮลซิงมึงตายอ้าวเชี่ยไอ้เชี่ยให้กูได้ตีหน่อยดิโอ้โหไม่ได้ตีเลยอะ คือสวยมากอะ
You have been defeated.
โคตรสวย คนหาอะไรจะสวยได้ขนาดนี้กูก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เอาละ ผมว่าเราควรที่จะออก Holy นะฮะ Holy นี่เป็นไอเทมขั้นสูงละ Holy ต่อไปก็เป็น Glory ต่อนะครับเป็นสมุดแล้วก็โล่ เป็นเกาะที่ทำให้เราเนี่ย เกิดใหม่ได้เวลาเราตายนะเหมือนเอจิส อาจแพ้อู้ ใช่ใช่เลยใช่ ใช่ใช่นี่กูใช่ใช่ด้วยแล้วกัน ตอนนี้ นักธนูของเราก็โดนตลบหลังครับผมเขาจะทำยังไง นอกจากการตายแล้วเขาจะทำอะไรได้มั่งเขามีทางเลือกหรือไม่ เขาไม่มีทางเลือกเลย
You have defeated an enemy.
โอเค
An ally
ตอนนี้ทีมมันแยกกันนะฮะทีมมันแยกกันมากทีมมันไม่ได้รวมกัน กูต้องจัดการอีตัวนี้ซะนี่เพราะมันเป็นตัวเหมือนกูกูหมั่นไส้นี่ เอาละด้านขวานั่น อย่าให้มันรอด แต่มันก็รอด อย่าให้มันรอดแต่มันก็รอด แต่ไม่เป็นไร โอ้เชิด ไม่ดีแล้วแบบเนี้ยถ้าไม่ดีแล้ว มันตายไปทั้ง3ตัวเราทำอะไรบ้างดิ โอ้โหมันเกิดมาแล้วจะให้มันเกิดมาเหรอ จะให้ทีมมันเกิดมาอีกนะเนี่ยอย่างเงี้ย อาจแพ้นะเว้ยรวมกันก่อน เราต้องรวมกลุ่มให้ได้สิวะ เข้าใจบอ มึงรวมกลุ่มให้ได้เข้าใจบอ นี่ไงโดนกูตายครับผมบอกเลยโดน skill นี้ไปตายสองตายคู่ ตายคู่หรือจะตายขี้ จะตายแบบไหนก็เลือกเอาละกันนี่ จัดไป ได้ kill hat trick นะฮะมันเป็นแฮตทริกคั้นมะนาวอ้าวตายแล้วเนี่ย
Ally has been defeated.
ตายเพราะอะไรเนี่ย มันเกิดใหม่ด้วยโอ้โหอย่าบอกนะว่ามึงออกโล่โอ้โหมันได้โล่มาแล้วครับผมสำหรับButterfly นะฮะ
An ally has been defeated.
เขาได้โล่มา นะครับก็ เป็นอะไรที่เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจ โอเค ตอนนี้นักธนูของเราก็แหมจัดคนเดียวเลยนะครับสำหรับ คองโก <laughs> มันคือ The Dark Slayer ไม่ใช่คองโกนะฮะแต่ว่าจะเพิ่ม damage ให้ทีมเรานะฮะเนี่ย จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 30% แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตและ mana 1% ทุกวินาทีหนึ่งก็ถือว่าดีมากนะครับผม เดี๋ยว รอเก็บเงินเอา Holy ก่อน ขาดอีกแค่ 200 นะครับผมขาด 200 ได้ Holy มาก็ skill ก็จะแรงขึ้นนะครับแล้วก็มันเพิ่มอะไร พลังชีวิตสูงสุดบวก 1,400 อันนี้คือดีมากจะทำให้เราถึกขึ้นเยอะเลยนะฮะ
An ally has been defeated.
ได้ป้อมบนหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะครับป้อมบนไม่ได้ ของจะเท่ากันแล้วนะผมว่าของจะเท่ากันนะ ผมดูแล้วผมรู้สึก ได้ถึงพลังงานของจะเท่ากันเลย
An ally has been defeated.
นี่ไงฟาดฟันเข้าไปไม่โอ้โหมันไม่ตาย
An enemy has been defeated.
เพื่อนเราต้องช่วยเหลือกันสิเพื่อน ใจเย็นใจเย็นเราสตันไปแล้วปุ้งเรียบร้อยโอ้โหเรามาโดนกับเขาด้วยเหรอเนี่ย ใจเย็นนะเพื่อนฝูง โอเค กลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้คืออันตรายละเดี๋ยวรอได้โกลี่ก่อนโกลี่ขาดอีก 2,000 ขาดอีก 1,900 นะฮะโกลี่ แค่ ตอนนี้เราดันล่างดีกว่า นะครับยาวๆไปเลยแล้วกัน โอเคครับผม ชิวๆไปนะครับ เฮ้ย ไม่เป็นไรโอ้ข้างบนเอาแล้ว เพื่อนเราค่อนข้างที่จะ ใจร้อนนะครับไม่ได้ใจร้อนแต่เขาแบบว่าเขาถูกล่ากันอยู่ แล้วเราไม่สามารถไปช่วยเหลืออะไรได้เลย นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ เราต้องรีบเก็บกวาด ให้หลักฐานไม่เหลือฮะ ไม่งั้นเราจะโดนล่าแทน ใช่ เรามีโอกาสโดนล่าสูงมากฮะเรามาถึงป้อมในอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าสุ่มเสี่ยงสุดๆได้เวลาถอยแล้วจ้า
Been defeated.
เฮ้ยไม่กล้าเข้ามาเว้ย
Team has destroyed a tower.
โดนกูแล้ว เอส โอ้โหมันรู้อ่ะเฮ้ยมันเล่นเป็นอยู่นะแต่ว่าก็คือมันเล่นตัวละครนี้ไม่เก่งไง แต่ว่า คือมันขึ้นมาแรงโกอ่ะก็คือมันต้องเป็นทุกตัวแหละ ถึงผมอ่ะ เล่นตัวละครตัวไหนก็ได้ถึงเล่นครั้งแรกแต่ผมก็รู้ว่าในพงหญ้านั่นมันต้องมีคนใช่ปะ ไม่ใช่ว่ามันอ่อนแต่คือตัวละครมันไม่ถนัดเท่านั้นเอง โอเค ต้องหาเงินออกโกลี่ก่อนตอนนี้ ซึ่งมันก็หนักหนาอยู่นะ 1,300 ครับผม เก็บเงินออกโกลี่อีกแค่ 1,300 เท่านั้นนะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย นะครับสำหรับ ไอเทมนี้ โอเค 90 บาทครับผม เฮ้ยโอ้โหสุดยอด นั่นแหละดี ดีมากเลยเพื่อนฝูงเฮ้ยโอ้โหตันก่อนดิ ไม่ตันไม่รอดถ้าไม่ตันไม่รอดโอเคเรียบร้อยดีมาก
You have defeated an enemy.
ได้โกลี่มาแล้วครับผมสามารถแทงให้เพื่อนได้เลย ตายได้หนึ่งตัวครับตายได้หนึ่งตัวว่ะ ผมตายได้หนึ่งตัวครับผมสตันไปทีนึงแล้วก็วิ่งไปดักข้างหน้าครับผมตอนนี้ ไป โอเค มันตายหรือยังมันตายจริงหรือตายหลอกตายหลอกนะครับผมโอเค เอาเลยครับบ้านเลยครับผม จริงๆจะจบตั้งนานแล้วนะจริงๆอ่ะแต่แบบ เย้ ได้ดาวคืนมาครับผมนะฮะก็ เดี๋ยว part หน้าเรามาตัดสินกันนะครับว่าเราเนี่ยจะโอ้ MVP ด้วยเหรอเนี่ย part หน้าเดี๋ยวเรามาตัดสินกันนะครับว่าเราจะได้ไปต่อหรือเปล่า นะฮะจะได้โกลหนึ่งหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันใน part หน้าแล้วกัน สำหรับ part นี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาด้วย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ stream หรืออัดคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปหน้านะฮะคลิปต่อไปรอคุณอยู่ See you again จุกู bye bye ฝากติดตามผลงานด้วยนะฮะเดี๋ยวลงคลิปทุกวันแน่นอน